กลับมาอีกครั้งกับ Swordburst นะครับผมวันนี้ก็มาทำการลงหอร้อยชั้นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมมากับน้องชายของผมนะครับซึ่งก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมก็เวล 60 แล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ดาบคู่กันเลยนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าร้อยชั้นตัวนี้ จะตันที่เวลเท่าไหร่นะครับแต่พอดีน้องบอกว่าอยากจะลองลงนะครับเพราะมันได้ชุด costume นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ อันนี้โหลดเข้ามาแล้ว ตัวร้อยชั้นอันนี้ผมยังไม่เคยลงเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ ให้น้องพามาก่อนนะครับซึ่งน้องผมบอกว่าเคยลงไปตอน season ก่อนนะครับ นี่มาเรียบร้อยครับ ก็เป็นมอนปกตินะครับที่เห็นตอนนี้ น่าจะผ่านเป็น wave wave นะครับดูจาก ตัวเส้นข้างบนนะครับผม แล้วก็น่าทุกๆ10 wave น่าจะมีบอสนะครับ monster ส่วนใหญ่ที่เจอนี่จะเป็น monster ที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับอย่างอันนี้ครับเป็นกวางมูสครับ อันนี้ด่านที่9ครับตัวสุดท้ายครับ มาดูนะผมว่าประตูที่เปิดได้ตัวที่เราจะเจอนั้นคือตัวอะไรครับกับบอสตัวนี้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นหมีป่ะน่าจะเรียงตาม ตั้งแต่แรกมั้ง นะครับ เรามาดูครับตัวนี้คือตัวอะไรครับกับเจ้าบอสตัวนี้ นี่มันหมาป่าป่ะน่าจะหมาป่าที่คาบดาบนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> มาเดี๋ยวขอ ฟันสักหน่อยครับขอปะทะสักนิดนึง ตอนนี้เสียงเพลงอาจจะชิวๆนะผมเดี๋ยวรอตอนเจอตัวโหดแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเพลงให้แล้วกันนะครับโอ้แต่ตอนนี้ถึงเลเวลเขาจะน้อยนะครับแต่ก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับกับเจ้าบอสหมาป่านะครับตอนนี้ใกล้ตายแล้วแต่ก็ยังมีความตึงของบอสอยู่นะครับมีความถึกมีความแรงของเขาอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมจะเน้นไปที่บอสนะผมคลิปนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวจะตัดไปที่บอสเลยแล้วกันนะผมตัวเรา monster ปกตินี่อาจจะไม่ได้เอามาลงเยอะนะผมเดี๋ยวผมตัดไปที่บอสเลยนะครับ ตอนนี้ด่านที่19ได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมได้เวลาลุยกับบอสด่านที่20นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับเพราะว่าดูท่าน่าจะเป็นการสุ่มนะครับผม ก็ตัวนี้ต้องมาลุ้นกันนะผมจะเป็นตัวที่โหดหรือเปล่าหรือตัวที่ไม่เคยเจอหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็นโอ้เป็นหนอนอันนี้เหมือนจะเคยเจอมาผ่านๆหรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่น้องผมขี่อยู่นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหแล้วเขาพุ่งมาเลยครับ มา อุ้ยโอ้โหน่าจะไม่เคยเจอแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้นนะครับ <laughs> กับ pattern การโจมตีของเขานะครับ หรือผมอาจจะข้ามเขาไปนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราสู้กันก่อนนะครับโหยังไงก็บอสก็คือบอสครับ ยังมีความโหดอยู่เหมือนเดิมครับ ถึงแม้เลเวลเขาจะห่างจากเราเยอะนะครับผมนี่แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะผมเวล60เขาเวล30กว่าแต่ก็พอชนะมาได้อยู่ครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นปาดเหงื่อนะครับ ชั้นที่30ครับผมในเวลามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ skill ของผมก็จัดเป็นเซตอยู่นะครับผมเพื่อแบบจะได้ combo ง่ายๆนะครับเน้น damage ที่สูงนะครับ มาดูกันนะผมตัวนี้ตัวอะไร ตัวเอ้ยนี่มันพี่หมีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นหมีจากด่านแรกป่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยฮะโอ้โหตั้งแต่ ขึ้นชั้น2ชั้น3มานี่ไม่ได้มาเยี่ยมเลย โอ้โห skill ของเขายังคงเหมือนเดิมครับ หอนเสร็จปุ๊บ ตีครับตีแล้วก็ตีครับโอ้โหเหมือนเดิมทุกอย่างครับ แหมคิดถึงจริงๆถึงจะเป็นพี่หมียักษ์ด่านแรกที่อัปเกรดมานะแต่ก็ยังสู้เราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเวทยังสูงกว่านั่นเองครับนี่ครับเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมแหมยัง ไม่ได้รับการบาดเจ็บหนักขนาดนั้นนะครับยังถึงขั้นว่าชิวๆอยู่นะครับ มาในเวลาชั้นที่40นะครับผม มาดูกันนะบอสตัวที่4ของเรานะครับ จะเป็นตัวอะไรกัน ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเจอ <laughs> สงสัยน่าจะเป็นบอสจากโลก4แน่เลยครับโอ้โห spoil บอสครับ spoil alert นะครับ <laughs> โอ้โหตัวอะไรเนี่ย มี4แขนโอ้ ใช้ rapier เป็นอาวุธโอ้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  skill ค่อนข้างที่จะโอ้โหเขาตีเร็วด้วยนะ แล้วก็ตีวงกว้างนะครับโอ้โหน่ากลัว โอ้ยท่าอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีท่าควงนะครับโอ้โหอันตรายจริงๆ ต้องศึกษาไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อเจอในด่านยากๆเนี่ยต้องจำ pattern ของเขาไว้โอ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 ้ ดีที่วิ่งไม่เร็วนะครับกับบอสตัวนี้อึ๊บ ก็ยังสบายๆครับนี่เรียบร้อยครับผม ไปต่อกับบอสตัวที่5กันนะครับ สุดก็มาถึงครับบอสตัวที่5ตอนนี้เราใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะคลิปนี้นะครับ โอ้เอ้าเป็นพี่หมีอีกเอ้าทำไมอ่ะมันสุ่ม random เหรอมันไม่ได้แบบ เรียงตามลำดับความยากเหรอผมก็นึกว่าเรียงตามลำดับความยากนะครับ โอ้โหเป็นพี่หมีครับ ก็ pattern เดิมๆแต่เวลแค่สูงขึ้นเหมือนเดิมครับน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ กับตัวนี้ ใกล้ตายครับกับพี่หมีครับ แต่ก็เริ่มมีเลือดตกยางออกเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเขาสูงนะครับ ถึงจะดู pattern ของเขาแล้วก็เถอะโอเคเรียบร้อยนะครับชั้น50ไปเดี๋ยวไปบอสตัวที่6กันดีกว่านะครับ มาถึงมันเทียบร้อยครับผม มาขอตัวไม่ซ้ำอีกได้ไหม <laughs> เฮ้ยตัวนี้ตัวไม่ซ้ำไอ้ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเจอด้วย อะไรอ่ะ มันเหมือนกอริลล่าอุ้ยตาเดียวด้วยไซคอบเหรอ อุ้ยน่ากลัว skill มาโอ้โหอย่างแรกพ่นไฟก่อนเลยครับ เอาแล้วไงโอ้โหเจอตัวตึงแน่นอนครับ เลเวลเขานี่เกือบเท่าผมแล้วนะครับ50กว่าแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วเจอคู่ปรับแล้วเจอคู่ที่สูสีนะครับแต่เขาค่อนข้างช้านะครับอุ้ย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 แต่ค่อนข้างกว้างนะครับปรับ skill ของเขานะครับ ตอนนี้ผมคือเน้นตีไปที่ข้างหลังของเขานะครับ ตอนนี้ก็เลือดครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหแต่เขาเสียดายนะถึงจะตัวใหญ่ก็เถอะแต่ก็ <laughs> หันไม่ทันนะครับค่อนข้างช้านะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะตายแล้วอีกนิดนึงอุ้ยหลบ ฮึบฮึบฮึบโอเคเรียบร้อยบอสตัวที่6ครับผม ก็ถือว่าเจอบอสหน้าใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆนิดนึงนะครับก็ถือว่าตื่นเต้นดีนะครับนี่ได้เพชรด้วย มาเดี๋ยวไปต่อกับบอสตัวถัดไปเลยครับ มาบอสที่7ครับผมตัวเดิมครับ พี่โฟอาร์มของเรา <laughs> มี4แขนถือเลเปียครับโอ้โหดิ่งมาเลยครับ เวลเขานำผมมา2เวลนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบอสที่ เวลพอๆกับเรานะครับก็อาจจะไม่อันตรายมาก <laughs> หรือเปล่าแต่ก็อย่าเพิ่งได้ใจไปครับเราพยายามเน้นโอ้โหแต่น้องผมเริ่มเจ็บแล้วเน้นหลบนิดนึงนะครับหลบ น้องผมยังพอไหวครับ โอเคอันนี้ยังถือว่าไม่เดือดผมว่าบอสตัวถัดไปเนี่ยต้องเริ่มใส่เพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอได้แล้วผมสำหรับใครที่ชอบเพลงนะผมยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจได้แล้วผมเดี๋ยวรอบนี้ผมหาเพลงมานะครับ ใกล้ตายแล้ว <laughs> น้องผมก็พยายามแทงนะครับด้วยเลือดของเขานะครับ อีกนิดนึงครับจะตายแล้วอึ๊บ หลบ โห skill ของเขาก็ค่อนข้างป่วนนะครับ อึ๊บอีกนิดนึงโอเคเรียบร้อยครับผม ไปแต่ตัวถัดไปได้เวลาเพลงแล้วครับ ตัวนี้ครับผมได้เวลามันนะครับท่านผู้ชม มาครับกับเพลงมันๆกับการต่อสู้มันๆของเรานะครับ โลกจะจดจำเราไว้ครับ เจ้าหนอนตัวนี้ครับ ถึงเราจะเคยผ่านมาแต่เวลค่อนข้างเยอะโอ้โหโคตรแรงครับ เอาละครับโหน้องผมรับเต็ม <laughs> เต็มที่เลยโอ้โหเต็มโอ้โหเอาละครับค่อนข้างตึงแล้วครับตอนนี้ตึงมือเพราะว่าเวลของบอสนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ skill ปล่อยน้ำกรดนี่ค่อนข้างแรงครับอึ๊บหมุนเลยฮึ damage ผมค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่เน้น จังหวะครับตอนนี้ให้ตายน้อยที่สุดครับให้โดน damage น้อยที่สุด ลบ ท่ากดของมันนี่ก็โดนผมบ่อยจริงๆโอ้ยเอาเว้ยนิดนึง เกินครึ่งหลอดแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย สู้มันสู้มันคือน้องผมก็ตายไปแล้วรอบนึงครับ เขามาแล้วไกลตายนิดนึงอู้หมุนตามมาเลยเอาได้น้องพี่นิดนึง เจ้าหนอนตัวนี้ก็เท่านั้นนะครับท้ายก็แพ้พวกผมนะครับ ไปเดี๋ยวไปตัวถัดไปกันดีกว่านะผมความมันยังไม่จบนะครับ มาครับตัวนี้ครับ หมาป่าครับหมาป่าคาบดาบนะครับแต่เวลเขาสูงนี่ต่อเลยครับมันแน่นอนครับ มาครับจังหวะแรกน้องผมเปิดไปแล้วครับโอ้โหมันเลยที่ทิ้งดาบลงมาครับโอ้โห บอกเลยวงกว้างมากผมโอ้โหเจ็บเจ็บ หมุนเข้าไปครับเกือบตายครับ เจ็บมากหลบ ผมพยายามถอยและทำ damage ต่อไปนะครับตอนนี้ หลบไปเรื่อยๆครับ มาตอนนี้ครับเลือดเกินครึ่งแล้วครับกับเจ้าบอสหมาป่าครับ แต่น้องผมใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ ทิ้งสันดาบไหมครับ ฟันเข้าไปหลบ ตอนนี้หลบพร้อมกันแล้ว เจ้าป่าค่อนข้างที่จะฟันเร็วนะครับโอ้โหน้องผมแตกไปแล้วเหลือผมคนเดียวแล้วตอนนี้ มารับช่วงต่อจากน้องครับรอเอาไว้ก่อนนะครับ อีกนิดนึงครับเอาละครับอีกนิดนึงจะตายแล้วอีกนิดนึงฆ่ามันน้องพี่อีกนิดนึง ในสุดครับ <laughs> ก็ตายทีโหเกือบไม่ทันเหมือนกันได้ของมาค่อนข้างเยอะนะครับจากการลงครับตัวถัดไปจะเป็นตัวใดมาลุ้นกันนะผมมาตัวสุดท้ายเดี๋ยวมันครับ มาครับผมตอนนี้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับกับชั้น99นะครับต่อไปชั้นที่100ครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวอะไร ไหนดูซิตัวที่เจอคือ ตัวที่ผมเกลียดที่สุด ซาลาแมนเดอร์ครับ ไฟของเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงเลย มาครับเดี๋ยวเรามันครับ ลุย ผมจะเน้นไปที่ข้างหลังของมันนะครับเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างใหญ่นะผมและค่อนข้างยาวนะครับ แน่นอนว่าการโจมตีจากข้างหลังนั้นได้ผลที่สุดนะครับลบ เนี่ยครับ skill เขาค่อนข้างกว้างนะครับ น้องผม ลบโอ้โหไม่ทันนะครับ damage โดนไปครึ่งหลอดครับ พยายามทำ damage ต่อไปครับตอนนี้ พยายามทำต่อไปเรื่อยๆฟันฟันฟันนะครับถึง skill ใช้ไม่ได้ก็ฟันหลบอุ๊ย เกือบ ครับตอนนี้เกินครึ่งแล้วครับ ลบลบลบ ต้องหลบประมาณ 2-3 step บางทีครับโอ้โหมันเล็งผมเนี่ยลบ skill กลิ้งนี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าโดนทีนึงเนี่ยเกินครึ่งหลอดแน่นอนครับโอ้โหน้องผมโดนเข้าไปครับเจ็บอุ้ยโอ้โหมันพ่นไฟพอดีเมื่อกี้ เอาให้ได้เว้ยน้องพี่เรายังไงเราต้องชนะให้ได้ถึงเราจะเวลน้อยกว่ามันเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราก็เก่งขี่ลบ เอาเว้ยขี่สัตว์ตามลบอีก skill มันเริ่มถี่ครับ ตีมันไปโอ้โหมันกัดดีกัดไม่โดน เวลมันต้อง80ครับน่ากลัวเอาเว้ยนิดนึงจะชนะแล้วน้องพี่ฆ่ามันอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงเอามัน ในที่สุดโอ้โหในที่สุดเราก็ทำได้ แม้ถึงจะเวลแค่60แต่ก็ชนะ100ชั้นที่เวล80ได้นะครับตอนนี้ มาออกรับรางวัลหน่อยครับโอ้โหได้ costume ครับแล้วก็เพชรจำนวนมหาศาลครับ แหมมันช่างคุ้มกับ เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง50นาทีที่ผมเสียไปจริงๆเป็นนะครับผมกับคลิปนี้นะผมถ้าชอบนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ